นี่มาเดินเล่นนะฮะ วันนี้ออกมาเดินเล่น
ได้ออกมาตอนเย็นๆร้อนๆไม่
จะเอ๋
คืนก็ออกมาเดินเล่นได้นะแต่ลมมันจะโบยหน่อย
ครับ
คืนเราก็นอนตั้งสี่ห้าทุ่มอ่ะสามสามทุ่มกว่าสี่ทุ่ม
โอ้มาแล้ว
ไปเร็ ว ขึ้นรถกันเร็ว
ป่ะ
เย้วันนี้ย่านกจะพาแว้นนะคะรถประจำตำแหน่ง
คะ อ๋อ เลยจ้ะ
<laughs> ก้น
พอดีไหม
ได้อยู่ค่ะ
พอดีเป๊ะเลยครับ
โอ้โห
เราจะกระตุกกระตุกนิดนึง
รถ รถแรง รถแรงแซงทางโค้ง ก้อนอ่ะ
นี่
ดูพี่ๆเขาเล่นอะไรกัน
เขาจะกระตุกกระตุกนะ เหมือนเป็นระบบโซ่ยังไงไม่รู้เนาะ ดังเหมือนโซ่ยังไงแบบ
นี่ ครับ
โอ้โห ของกร มองใหญ่เลยเหรอลูกไม่ได้ออกมา
พาไปเที่ยวพามังกรมิเกลไปเที่ยว
บ้านหลัง
พามังกรมิเกลไปเที่ยวค่ะ นี
ชมในห่มู่บ้านโอ้
นี่มีพี่ๆเขาขี่ปั่นจักรยานเล่นกันด้วย
คือแบบคือแบบว่าถนนกว้าง
ใช่ตอนนี้เราอยู่ในหมู่บ้านของแม่นกน้อยนะฮะบ้านสวนอุดมสุขก็ ถนนกว้าง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปั่นจักรยานแข่งกับย่านกเลยนะ
นี่
ไม่ใช่หมดเลย
ปูกระเบื้องหมด รั้วปูกระเบื้อง
คือเป็น
นี่ไงเหมือนน้องเน่งไงเนี่ย
เหมือนเลยครับผมใช่ร้านนั้นที่เรามาวันนั้นเนี่ย
ใช่
ก่อนนิ่งมาก
อันนี้อุ้ยมีช้างด้วย
นี
ก่อนช้างช้าง
่
ช้างช้างช้างมังกร
ช้าง ก่อนช้าง
มังกร ช้างลูก
ตอนช้าง
ช้าง
นี่เกียวช้างอ่ะ ช้างช้าง
เห็นไหมเห็นช้างไหมลูกมีช้างมีกวาง มียีราฟ
ช้าง
นิ่งมากเลยเด็ก
ได้นั่ง ได้นั่งรถชมวิว
อันนี้ให้ลูกค้าเลือกเองว่าต้องการสีอะไรรั้วนะ
ครับ
นี่ไง
ที่ไหนขวดนมมันอยู่ไหน
อืม
กำลังเร่งบ้านนี้
โอ
อ๋อ
อยู่ไงคะ
้คราวก่อนมามีมีแต่ปูนนะ
ใช่
ตอนนี้ฉาบแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
ฉาบทาสีแล้ว
อุ้ยมีหมาน้อยด้วย นี่ว่าไงคะลูก
โชว์ฟันสวยจังเลย
อ๋อนี่ย่านกมาดูไซต์งานตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ประตูสวย
อื
กำลังเร่งอยู่
ม
ประตูหลายหมื่นอยู่ค่ะแล้วก็มันเป็นระบบดิจิตอลด้วยประตู
หลังนี้เท่าไหร่นะย่านก
ค่ะอันนี้ ถ้าตามราคาจริงๆก็ประมาณสี่ล้านห้าค่ะ
สี่ล้านห้าอืม
ที่เกือบสองงานอ่ะ
อ๋อที่กว้าง
ใช่ค่ะ
สองเท่า
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สองสี่เท่า
ค่ะ ว่าไง ว่าไง จังหวัด มาอยู่กับเราหมดอ่ะหัวหน้าจังหวัด <laughs> สตง
อ๋อ ครับ
ก่อนเงียบเลย
มังกร
ตอนนี้นั่งเล่นสบายเลย
มังกรอยากชอบเที่ยวอ่ะมังกรอ่ะ
อ้าปากกว้างเลย อ้าปากกว้างเลยก่อน
<laughs> ถูกใจมังกร
ถูกใจ กระโดด
มาชมโครงการบ้านย่านกนะฮะ
กระโดดบนรถ แม่หาว
คุณแม่ไป เดินทาง จีแบบ
อ่า สมบุสมบัติ
อะไรเนี่ย
<laughs>
<laughs> เออ
โอ้
นี่
มาเล่นตาปะ
ดูไฟ ดูไฟดูไฟ
อื
ดูไฟ
ม
เออจ้าเอ๋ดูไฟ
โอ้ เป็นไงมังกรออกมาเที่ยว
สไตล์โมเดิร์น
มังกร มองไฟใหญ่ เอามองใหญ่เลย อะไรครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นชอบชอบนี่
มังกรมาเที่ยวบ้านคุณยาย
อืม อ๋อนี่ไฟติดใหม่ใช่
ดูไฟดูไฟ
ใช่
มังกรตื่นเต้นดูไฟ
อันนี้ห้องน้ำ นี่ไฟห้องน้ำ
อ๋อนี่เราทำเพิ่มเติมใช่ไหมครับอาจารย์นก
ใช่ค่ะเดิมเป็นที่ว่าง
อ๋อ
นี่มาทำเป็นห้องครัวมีเคาน์เตอร์ให้ด้วย
เพิ่ม เพิ่มอรรถประโยชน์ไปอีก
ใช
เป็นก่ระเบื้อง
ค่ะ
เน้นกระเบื้อง เฮ้ยมิเกล มาดูงานหรอกศึกษาดู
แต่ดูงานงานต่อเติม
อืม
นี่ทำระแนงข้างบ้าน
ไม่ได้เปิดไฟ
เผื่อทำอาหารจะได้กลิ่นไม่ไปรบกวนเพื่อนบ้าน
ครับ อืม
มาเยี่ยมบ้านคุณยายให้คุณป้าอุ้มแบบ
อืม คุณยายนี่คืออายุเก้าสิบกว่าปี
ให้
เก้าสิบหก
นะ
ใช่ใช่
อายุเก้าสิบหกปีแล้ว
เก้าสิบหกปี
นี่ตัวใหญ่
เออ
เนี่ยเห็นไหม เฮ้ย
จะพาไปเที่ยวเซเว่นกัน
มังกรดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวเลย ชอบใจ
ใจที่ใหม่
ยิ้มกับโรงเรียน
ยิ้มกับทุกคน
อี อี อี
นี่ดูมังกรนี่มังกรนี่ มีเกียวยิ้มนี่มีเห็นแสงไฟ เห็นไฟ
ไปบอกคุณยายไปก่อนนะคะ ย่านกจะพาไปเที่ยวเซเว่นค่ะ
ชอบใจ ไปเที่ยวเซเว่นกัน
เที่ยวเซเว่นกัน
ชอบใจไฟ รู้ไหม
คุณยายนั่งอยู่หน้าบ้าน
เป็นเด็กที่โลกเลย
จ๊ะเอ
จ๊ะอี
จ๊ะเอ ยิ้มมา
จ๊ะอ
จ๊ะเอี ยิ้มจัง ยิ้มจัง
จ๊ะอี
จ๊ะเอ๋
นะกำมือแน่น
พี่เกียว
กำมือคุณยายแน่น
จังมา
พี่เกียว
เออ
เลย
จ๊ะเอ๋
จ๊ะอี
เออเออ
จ๊ะเอ
จ้าเอ๋
อี
นะ
ยายจ้าเอ๋
จ๊ะอี
ร้อนร้อนจริง
ยิ้มจัง
จ๊ะอี
ร้อน
บอกคุณยายไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณยาย
จ้า
ชอบใจ
วันคุณยายไปบ้านมิเกลวันนี้มิเกลมาบ้านคุณยายค่ะ
ชอบใจ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ยิ้มมา
อ๋อผิดทาง
ปิดจมูกแม่ไหม
เดมายกเสาเอก
โอ้ ย ครับมิลลีมิเกล นี่
ไม่ยอมลง
ไม่ยอมลงเลย
ไข่มุก งานแต่งช่อดอกไม้งานแต่งแต่งงานผูกแขนให้มังกรมิเกลอ่ะคือนี่บ้านนี้ไงอยู่ติดที่เราหลังบ้าน
อ๋ออยู่ติดบ้านเราเลยเราไม่รู้ตอนแรก
ใช่ <laughs> อยู่ติดเราเลย
นี่
เขากำลังจัดดอกไม้งานแต่งกัน แต่งานแต่งที่ไหนอะลูกติ
ค่ายนเรศวร
ค่ายนเรศวรไม่ใช่งานตัวเองจำไม่ได้ไม่ใช่งานแต่งตัวเองขอบคุณมากนะคะ
โอ้ขอบคุณนะครับ
ให้เจริญเจริญเงินเข้าเยอะๆค่ะ ไปแล้วค่ะแต่ไข่มุกไม่ยอมลงอ่ะ มุกดา
มุกดา
มุกดาลงสิลูก ค่ะถ้าอร่อยแล้วจะทำทำยังไงเนี่ย โอเค เพราะว่าหน่อไม้ป้านกมีแปดร้อยกอ ปาปาติไปคุณด้วย
อ่ะ นี่ ถึงบ้านแล้วนะครับ ดึงดึงดึง
มันจะมีไฟอยู่ตรงเนี้ยหลังผ้าม่านป้ายเนี่ย
ครับ
ดวงเขาจะเปิดไว้เช้าเขาก็จะดับเองอะค่ะ
อ๋อเพราะ
มันเป็นโซลาร์เซลล์มันเป็นไอ
เอ่อตัวตัวตัด
ไอตัว หาตัวตัด
สแสงสว่างใช่ไหมครับ
ใช่
อืม
ยานกไปซื้อไอ้นั้นมาแล้วโซ่ของรถ
อึ๊บเอ โอ้
เนี่ยดวงกลางเนี่ยจะเปิดสวิตช์ไว้ตลอด
ครับ
เขาจะอัตโนมัติ เขาใช้ไฟค่ะ
อ๋อ อ๋อแม่นกติดตั้งระบบ
ค่ะ
อ่าตัดอัตโนมัติให้แล้ว
ออโต้ไว้ ใช่ค่ะ
ฉะนั้นก็เปิดทิ้งไว้ได้เลย
เปิดทิ้งดวงกลางไว้เลยเช้าขึ้นมาเขาก็จะดับเอง
โอ้ดวงกลางไว้เลย ครับ
จ๊ะเอ๋ ไปเที่ยวรอบเมืองมาเลยเหรอคะ อืม อืม อืม